ตอนนี้สีไม้สักสามารถทำสีอ่อนได้แล้วนะคะ คือสีลักษณะนี้ เป็นการลงสีที่เรามีการกัดเอาสีน้ำตาลของไม้ออกก่อน แล้วค่อยลงแลกเกอร์เคลียร์ ลองไปดูใกล้ๆกัน เป็นแบบนี้ จะบอกว่าสีมีความอ่อนลง แต่ก็มีข้อเสียนะคะ เพราะว่าถ้าตรงไหนอ่ะมีไม้ลายอ่อนลายเข้ม มันจะเห็นเลยแบบนี้ ฉะนั้นถ้าท่านไหนต้องการสีอ่อน แต่ยังเป็นไม้สัก ตรงนี้จะเป็นข้อที่อาจจะเป็นข้อควรระวังว่าตรงความเข้มความอ่อนตรงนี้มันกลบสีไม่ได้ ก็เลยอาจจะให้เห็นแบบ ตามสภาพไม้ ไม้มีตาตรงไหนจะเห็นเลย แล้วก็ไม้มีกระพี้ตรงไหนก็จะเห็นเลยเหมือนกัน นี่คือสีกัดปีดค่ะ เฟอร์นิเจอร์ไม้จริง สามารถทำสีนี้ได้ แต่มันจะเห็นเป็นรอยขาวบ้าง ขาวน้อยมาก หรือขาวมากๆเนี่ย ไม่ทำสม่ำเสมอกันนะคะ